สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังรับชม What's the Next Game รายการที่จะแนะนำเกมให้กับเพื่อนๆกันครับ และวันนี้จะมีเกมอะไรบ้าง เราไปรับชมกันเลยครับ มากันที่เกมแรกกันดีกว่าครับ กับเกม Chrono Odyssey Chrono Odyssey คือโปรเจกต์ MMORPG ฟอร์มยักษ์จากประเทศเกาหลี โดยทีมพัฒนา Chrono Studio ภายใต้ชื่อเดิมอย่าง Npixel แม้ว่าผลงานก่อนหน้านี้อย่าง Grand Saga ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ Chrono Odyssey นั้นจะเป็นเกมที่จะมาแก้มือของเหล่าทีมผู้พัฒนา และเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะทำเกม MMORPG ขนาดใหญ่ระดับโลก ตัวเกมพัฒนาด้วย Unreal Engine ไฟว์ ภาพสวยวัยรุ่นถูกใจแน่นอน จุดขายของเกมนี้คือโลก Open World ที่ไม่มีหน้าจอโหลด วิ่งเข้าหรือออก dungeon ทุกคนจะอยู่ในโลกเดียวกัน ระบบคลาสนั้นมีให้เลือกถึง หก คลาสด้วยกัน และระบบคลาสต่างๆนั้นสามารถเล่นได้ยืดหยุ่นสูงมากครับ ถึงคุณจะเล่น Paladin คุณก็ยังสามารถที่จะเป็น healer หรือ ดี พี เอส หรือจะเป็นแทงก์ก็ได้ ขึ้นอยู่กับการบิวของคุณ ตัวเกมนั้นมีกำหนดการในการ Close Beta แล้วไปดูที่เว็บไซต์ของผู้พัฒนาเกมได้ แต่คาดว่าจะเปิดใน quarter ที่ สี่ ของปีนี้ครับ
However, I still have no trust in your kind.
มากันอีกเกมครับกับเกม ArcheAge Chronicles ArcheAge Chronicles คือการ reboot ครั้งสำคัญด้วยกราฟิกใหม่ ระบบใหม่ แต่ยังคงกลิ่นอายการเล่นเหมือนเดิมครับ เกมโดดเด่นเรื่องการเล่น Open World อาร์ พี จี อย่างอิสระ จะทำอะไรก็ได้ตามใจในโลกของเกมครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ArcheAge Chronicles จะเป็นเวอร์ชันที่ทำให้แฟนเกมเก่ากลับมา และดึงดูดแฟนเกมใหม่เข้ามาได้หรือเปล่าครับ กำหนดการการให้บริการของเกม ArcheAge Chronicles นั้นยังไม่มีกำหนดการครับ แต่คาดว่าจะมาในปี สองพันยี่สิบหก ครับ ต่อมาเราก็มาอยู่กับเกม Dragon Sword ครับ Dragon Sword คือเกม MMORPG ใหม่ล่าสุดจากทีมผู้พัฒนาอย่าง Dragon Nest ครับ ทีมงานตั้งใจนำเสนอประสบการณ์แฟนตาซีสุดเข้มข้น เหมือนที่ทุกคนเคยเล่นกัน แต่อัปเกรดใหม่ยกชุดกันเลยครับ จุดเด่นของเกมนี้คือระบบต่อสู้แอคชั่นที่รวดเร็ว และโลกขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยมังกรและสัตว์ในตำนานให้ตื่นตาตื่นใจกันครับ กราฟิกในเกมถูกออกแบบมาให้สวยงาม และมีภาพตัวการ์ตูนน่ารักน่าติดตามมากครับตัวเกม Dragon Sword นะครับ มีการ Close Beta ผ่านมาแล้ว แต่ว่าตัวเกมยังไม่มีกำหนดในการเปิดให้บริการครับ ต่อไปก็จะเป็นเกม Legends of Ymir Legends of Ymir คือเกม MMORPG ที่จะพาคุณเข้าไปสัมผัสโลกเทพนิยายนอร์สในมุมมองใหม่ทั้งหมดครับ ระบบเกมนั้นใช้ Unreal Engine ไฟว์ ครับ ทำให้แสงเงา ยักษ์ในแอสการ์ดหรือหิมะนั้นมีน้ำหนักดูสมจริงครับ ที่น่าสนใจคือ lore ของเกมนี้ไม่ได้มีแค่เทพนอร์สทั่วไปครับ แต่จะตีความใหม่ให้เข้ากับสงคราม และการต่อสู้ของอารยธรรมต่างๆ ครับผม ตัวเกมนั้นมีระบบเปลี่ยนร่างเทพที่สามารถทำให้เรากลายร่างเป็นอสูรหรือเทพชั่วคราวครับ เพิ่มมิติในการต่อสู้ในหลายๆ แง่มุมเลยครับ Legends of Ymir คาดว่าจะเปิดตัวภายในสิ้นปีนี้ครับ และมาอยู่ในเกมสุดท้ายกันนะครับ กับเกม Architect Land of Exile Architect Land of Exile ครับ เป็นเกม MMORPG ที่น่าสนใจครับ ด้วยการผสมระบบอย่างการบริหารบ้านเมือง เข้ากับสงครามแฟนตาซีอย่างเต็มรูปแบบครับ นี่ไม่ใช่เกมแค่ตี monster ธรรมดา แต่เป็นเกมที่คุณต้องบริหารอาณาจักรไปพร้อมกับการออกรบขนาดใหญ่ครับ นั่นแปลว่าระบบเกมนี้ครับจะมุ่งเน้นไปที่ระบบ พี วี พี และ Guild War เป็นหลักครับตัวเกมนี้มีระบบกราฟิกและโมเดลตัวละครที่สวยมากเลยครับ จะทำให้เพื่อนๆอินไปกับการเล่นเกมนี้อย่างแน่นอนเลยครับ เกมนี้ยังไม่มีการอัปเดตใดๆจากทีมผู้พัฒนานะครับ แต่คาดว่าจะเปิดตัวภายในสิ้นปีนี้ครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับ ห้า เกมในวันนี้หวังว่าจะถูกใจกันอยู่บ้างครับ ยังไงก็ตามแต่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อได้ติดตามว่าครั้งหน้าจะมีเกมอะไรกันบ้าง แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ